เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงคิง และนอนหลับไหล
วันนี้ เทพจรลงเท้า พาผมมาที่ ริมแม่น้ำเนรมิตสถานที่แห่งนี้ มีไม้ดอกไม้ใบ ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนานา เป็นสวนที่สวยงามที่สุด กำลังเป็นที่นิยม ไอ้นี้มีอยู่มากมายเหลือเกินเราก็ไปดูว่ามีแห่งไหนบ้าง ที่สมควรที่จะ นำออกมาให้ได้เห็นกัน เพื่อได้เห็นรีสอร์ทต่างๆนานาและสภาพภูมิประเทศ นักท่องเที่ยวจากต่างชาติก็จะได้ เดินทางมาเที่ยว ที่เมืองไทยเหมือนอย่างเดิมนะครับ แต่ก็มี สถานที่พักอีกอย่างหนึ่ง เป็นสถานที่พักที่ไม่เหมือนกับโรงแรมใหญ่ๆเป็นเหมือนที่พักแบบส่วนตัว ดูแลกันอย่างใกล้ชิด แบบนั้นเราเรียกกันว่ารีสอร์ท รีสอร์ทนี่จะสูงกว่าโฮมสเตย์สักหน่อยหนึ่ง โฮมสเตย์นั้นเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นหนุ่มเป็นสาว นั่นก็เหมาะสำหรับการไปท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ พอสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง มีครอบครัวแล้ว มีงานการทำเป็นล่ำเป็นสัน มีเงินทองที่จะพอ ใช้จ่ายในการท่องเที่ยวได้ ก็มักจะมาหาสถานที่ท่องเที่ยว หาสถานที่พัก ที่ไม่แพงจนเกินไป นั่นก็คือ พวกรีสอร์ท ซึ่งใน บ้านเราเนี่ยนะครับ ตามจังหวัดที่มีภูมิประเทศสวยงามจะมีรีสอร์ทแบบนี้มากมายเหลือเกินมีรีสอร์ท ชั้นดีๆหลายแห่ง อย่างที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ย ก็เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำสวยงามมาก แล้วตอนหลังนี่เรามาเริ่มมาทำตั้งแต่เมื่อไหร่
คือแรกๆผมก็ปลูกเป็นบ้านหลังหนึ่งยิ่งพระอาทิตย์ตกนะ
โอ้สวย
สวยมาก จะเห็นพระอาทิตย์ตก
อ้าว
รับเขาเลยนะ
กันนี้นอกจากมีเรือนที่เป็นกระท่อมปีกไม้
ครับ
3 ห้องนอนไหม
3ห้องนอนครับ
แล้วก็มีเรือนทรงไทย
บ้าน 3 ห้องนอน3 ห้องนอนเหมือนกัน
3 ห้องนอนเหมือนกัน แล้วก็มีที่ตรงนี้
12ห้อง
12 ห้องรวมทั้งหมดก็ประมาณสักแล้วแหละ
18 ห้อง
18 ห้อง แล้วคนที่จะมาเที่ยวเนี่ย ตอนนี้เป็น สภาพอากาศที่ น่าไปเที่ยว
ครับ
เรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แล้วก็มีการบริการที่ดี ก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้เอาเงินมาใช้ในเมืองไทย จะทำให้เศรษฐกิจของเรารุ่งเรืองเหมือนอย่างแต่ก่อนครับ ท่านก็ได้ฟังมาจนจบแล้ว ผมก็ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มองไปมันจะมีต้นไม้สูงต้นไม้ที่เตี้ยลงมาแล้วก็เป็นไม้ที่อยู่ใต้พุ่มแล้วก็มีเลื้อยพันนะ <coughs> เราก็มาทำนะครับเนี่ยข้างบนเป็นสตอ นะครับตรงกลางก็เป็นลองกองเป็นเงาะเป็นมะไฟ <coughs> นะครับเป็นมังคุดแล้วข้างล่างลงอีกทีก็จะปลูกเป็นเฮลิโคเนียไม้ดอกที่เราเห็นอยู่ ในบ้าน นะครับไอเนี่ยเขาเรียกเฮลิโคเนียนะแต่คนไทยจะเข้าใจผิดเรียกว่า birch
อืม
เนี่ย <coughs> เป็นไม้เมืองหนาวนะครับ <coughs> ถ้าสวยที่สุดอยู่ที่ดอยอ่างขางนะส่วนเฮลิโคเนียเนี่ยเป็นไม้เมืองร้อน ธรรมชาติที่จะเกิดอยู่ใน South Pacific นะครับแต่มันจะสวยมากๆที่เนี่ยในเมืองไทยนะปลูกได้สวยมากที่นี่เนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้ทะเลเราห่างทะเลแค่30 เห็นไหมกล้วยไม้เนี่ย
นี่
เนี่ยกล้วยไม้เกาะเต็มเลยเห็นไหมครับเห็นไหม กล้วยไม้เนี่ยนะครับ มันคือไอยเลศ ไอยเลศเนี่ยมันจะเป็นพวงสีชมพู <coughs> มันจะเป็นกล้วยไม้ที่เป็นพวงเหมือนหางกระรอกและสีชมพูนะครับไม้พวกนี้ไม้ป่าตอนนี้หายาก พอสปอร์เขาปลิวมาเปลือกของเขาเนี่ยจะคายความชื้นนะครับคายความชื้นให้กับไม้อิงอาศัยฉะนั้นพอเกาะปั๊บมันก็จะขึ้นเป็นต้น
เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียง กระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี